สวยงามมากครับเพื่อนๆ เห็นไหมครับ เขียวแล้วก็ต้นนี่สวยงาม จะมีอยู่หลายรุ่นเลยนะครับ เดี๋ยวให้เพื่อนๆชมบรรยากาศก่อนนะครับ แม่ขอจับนิดนึงนะแม่
ได้เลย
นี่ก็จะเป็นฟองน้ำงี้ เอาแม่แล้วเวลาปลูกตอนแรกๆเนี่ยเราทำยังไงครับ
ก็หยอดเม็ด
หยอดเม็ดแม่มีที่หยอดโอ้เดือนหนึ่งเราก็เก็บได้แล้วใช่ไหมครับ
หยอดเมล็ดใส่ 60 วันนะ
60 วันก็ 2 เดือนเนาะ
หยอด 50-60 วันนะ
นี่รางอนุบาลนะครับรางอนุบาลอ๋อจะเป็นฟองน้ำเป็นแผ่นอย่างนี้เลยอ่ะแม่
ใช่
แล้วก็คัตเตอร์กรีดเมล็ดหยอดใช่ไหมแม่
มันมาอยู่แล้วคัตเตอร์นะเขากรีดมาอยู่แล้ว
อ๋อเขากรีดมาให้อยู่แล้ว
ใช่
โอ้สะดวกสบายนะครับน้ำก็จะดูดจากถังนี้เนาะ
จ้า
แล้วก็ขึ้นไป
จ้า
แล้วก็ไหลอยู่ตามราง
จ้าน้ำวน
แล้วก็ลงมา อันเก่านี่เนาะ
ใช่ ใช่
แสดงว่าเราไม่ไอไฮโดรโปนิกนี่เราไม่ใช้ดินเลยใช่ไหมแม่
ไม่ได้ใช้
จะใช้เป็นฟองน้ำเนาะที่เพื่อนๆเห็นตอนแม่ตัดเมื่อกี้เนาะ
จ้า
สวัสดีครับ คุณแม่ครับ
สวัสดีค่ะ
ทำอะไรอยู่ครับผม
ตัดผักส่งเขา
ผักส่งเขาแล้วครับ โอ้แม่ อันนี้ผักสวยๆสดๆเลยเนาะแม่เนาะ
จ้า
อันนี้เขาเอิ้นว่าผักหยังครับ แม่
ผักขึ้นช่าย
ขึ้นช่ายโห
หลายคนหลายเรียก
นี่นะครับ
บางคนก็เรียก อะไรตั้งโอนะ
ตังโอนะครับ งามๆเลย โอ้แม่นี่ปลูกแบบไฮโดรโปนิกใช่ไหมครับ นี่มีฟองน้ำด้วยนะครับ เดี๋ยว
ใช่
ให้ท่านผู้ชมดูเนาะแม่ตัดตรงฟองน้ำเนี่ย
ตัดได้ฟองน้ำ
สวยๆเลยครับ แม่ครับ แม่ช่วยพาไปดูหน่อยครับว่าไฮโดรโปนิกนี่มันเป็นยังไงครับแม่
ไปดูเองเลยแม่ไม่ว่างค่ะ
โอ้แม่ไม่ว่างนะครับ แม่ให้เขาไปดูเองเลยนะครับ
จ้าไปดูเลย
ตอนนี้แม่ก็กำลังเร่งอยู่เนาะแม่เนาะ
จ้า
โอ้ยอันนี้เขาสั่งไว้เยอะไหมครับ แม่
สั่งไว้20 โล
20 โลเขาก็จะมาเอาแล้วเนาะ
จ้า
ใครเนาะเป็นผู้โชคดีได้ผักงามๆงี้ไปเนาะแม่ อันนี้คือเราไม่ใส่สารเคมีใช่ไหมแม่ ไม่เลยเป็นไฮโดรโปนิก ไม่ใส่สารเคมีไม่ใส่อะไรเลยเนาะ ยาฆ่าแมลงก็ไม่มี
นี่
อย่างนี้น่าจะเป็นพวกกลุ่มของคนรักสุขภาพใช่ไหมแม่ที่สั่งไป นะครับ เดี๋ยวตอนนี้แม่ก็ไม่ว่างนะครับ แม่เร่งงานอยู่นะครับออเดอร์รัวๆมานะครับ ตอนนี้ก็ไม่ทันนะครับ เดี๋ยวเราไปแอบดู
ไปเลย
เลยนะแม่ผมขออนุญาตเข้าไปดูนะว่าแม่ทำยังไงบ้างเนาะ
จ้าจ้าไปดูเลยไปดูเลย จ้า
โอ้นี่ครับ สวยงามมากครับเพื่อนๆเห็นไหมครับ เขียวแล้วก็ต้นนี่สวยงาม จะมีอยู่หลายรุ่นเลยนะครับ เดี๋ยวให้เพื่อนๆชมบรรยากาศก่อนนะครับ นี่นะครับ แม่มีผักสลัดด้วยใช่ไหมครับแม่
มีแต่ไม่เยอะ
อ๋อมีพวกผัก ผมไม่ค่อยสันทัดด้วยเขาเรียกคอสสลัดมา ผักคอสเนาะแดงเขียวเนาะประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้ก่อนเลยนะ
ไปดูเลย
ครับผม อันนี้คือส่วนไอ้แปลงตรงนี้คือที่แม่ แม่กำลังเก็บอยู่ใช่ไหมแม่เนี่ย
ใช่
อันนี้มันได้ที่แล้วนะครับ แม่ครับ อันนี้ปลูกได้นานยังครับเนี่ย
เดือนกว่าแล้ว
อ๋อเดือนหนึ่งเราก็เก็บได้แล้วใช่ไหมครับ
60 วันนะ
60 วันก็2 เดือนเนาะ
50-60 วันนะ
อันนี้ครบกำหนดแล้วใช่ไหมแม่
ครบแล้ว
นี่นะครับสวยงามมากเลยนะครับเพื่อนๆ โอ้ยไม่มีแมลง ไม่มีไอแมลงมากัดกินใบนะครับแต่ว่าเนี่ยครับธรรมชาติจริงๆครับผึ้งก็ มาตอมอยู่นะครับนี่ แอบเห็นตัวหนึ่งนะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับ สวยงามมากเลยครับ เดี๋ยวเราก่อนจะไปดูแปลงอื่นเรามาดูระบบ การทำงานเนาะแม่ระบบการทำงานยังไงครับแม่
อันนี้แหละน้ำวนนี่แหละ
ใช้เป็นน้ำวนเอานะครับ
จ้า
นี่ อ๋อ อันนี้คือน้ำก็จะดูดจากถังนี้เนาะ
จ้า
แล้วก็ขึ้นไป
จ้า
แล้วก็ไหลอยู่ตามราง
จ้าน้ำวน
แล้วก็ลงมา อันเก่านี่เนาะ
ใช่ ใช่
แสดงว่าเราไม่ไอไฮโดรโปนิกนี่เราไม่ใช้ดินเลยใช่ไหมแม่
ไม่ได้ใช้
จะใช้เป็นฟองน้ำเนาะที่เพื่อนๆเห็นตอนแม่ตัดเมื่อกี้เนาะ
จ้า
และในน้ำนี่ใส่ปุ๋ยยังไงครับแม่
ปุ๋ยเอกับปุ๋ยบี
มันเป็น ปุ๋ยใช้กับไฮโดรโปนิกเลยใช่ไหมแม่
ใช่
อ๋อ อย่างนี้การพรวนดินพรวนอะไรเราก็ไม่ต้องมาพรวนเลยเนาะแม่เนาะ
ไม่ต้องขุดดินด้วย
ไม่ต้องขุดนะครับ เดี๋ยวนี่นะครับให้เพื่อนๆดูนะแม่ขอจับนิดนึงนะแม่
ได้เลย
นี่ก็จะเป็นฟองน้ำงี้ เอาแม่แล้วเวลาปลูกตอนแรกๆเนี่ยเราทำยังไงครับ
ก็หยอดเม็ด
หยอดเม็ดแม่มีที่เพิ่งหยอดไหม
หยอดเมล็ดใส่ค่ะ มีตัวนั้นอ่ะ
อ๋อนะครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับ
นั่นแหละในรางอนุบาลน่ะ
นี่นะครับเพื่อนๆนี่นะครับ นี่รางอนุบาลนะครับรางอนุบาลอ๋อจะเป็นฟองน้ำเป็นแผ่นอย่างนี้เลยอ่ะแม่
ใช่
แล้วก็คัตเตอร์กรีดเมล็ดหยอดใช่ไหมแม่
มันมาอยู่แล้วคัตเตอร์นะเขากรีดมาอยู่แล้ว
อ๋อเขากรีดมาให้อยู่แล้ว
ใช่
โอ้สะดวกสบายนะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นผักสลัดนะครับ
ใช่
ไอ้บ่ออนุบาลก็เป็นระบบน้ำวนเหมือนกันเลยเนาะแม่เนาะ
ใช่
มีนี่นะครับ เพื่อนๆดูนะครับมัน จะมีหลายชนิดมากเลยนะครับ หลายอย่างนะครับ อันนี้ต้นอ่อนๆก็มีนะครับต้นพึ่งหยอดนะครับ นี่นะครับ โอ้แม่ทำได้สุดยอดมากเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็น อีกรุ่นหนึ่งเนาะแม่เนาะ
ใช่รุ่นน้อยลง
รุ่นน้อยครับก็คือเดี๋ยวรุ่นใหญ่แม่เก็บขายหมดก็จะมีรุ่น น้อยที่มันจะขึ้นมาอีกนะครับสวยงามครับสวยงาม นี่ครับยังไม่หมดนะครับเดี๋ยวพาเพื่อนๆไปดูทางนู้นนะ แม่มีหลาย แปลงเลยนะครับ นี่นะครับ นี่ครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนหลังคาแม่ก็ใช้เป็น ผ้าใบสีขาวเนาะแม่เนาะ
ใช่
พลาสติกสีขาวคลุมไว้เนาะ
จ้า
โอ้ นี่ครับ นี่ก็น่าเป็นผักสลัดด้วยนะครับ ก็ปลูก แม่แล้ว ขึ้นช่ายกับพวกผักสลัดนี้ใช้ปุ๋ยตัวเดียวกันไหมครับ
ได้ตัวเดียวกัน
แล้วก็ลงในระบบน้ำวนตัวเดียวกันได้เลยเนาะ
ใช่
อ๋อนี่นะครับแม่ก็จะลงไว้นะครับ จะลงเป็นผักอันนี้ต้องขอโทษเพื่อนๆจริงๆนะครับผม ผัก พวกผักคอสผักอะไรเนี่ยครับผมจะไม่ค่อยเป๊ะเรื่องชื่อนะครับผมเพราะว่าผมซอกกราวนั่นเองครับพื้นบ้านอย่างเดียวครับ นี่แต่ว่าให้เพื่อนๆดู นี่นะครับมาแปลงตรงนี้นะครับมาส่วนของแปลงตรงนี้ แม่ครับ ตรงนี้ทำไมผมไม่เห็นระบบน้ำวนเลยอะแม่
มันเป็นน้ำนิ่ง
น้ำนิ่ง
ใช่
เนี่ยนะครับไม่มีระบบน้ำวนนะครับ น้ำนิ่งคือยังไงครับแม่
น้ำนิ่งก็ใส่ปุ๋ยเทื่อเดียวแล้วก็หญ้าไอ้
อ๋อเป็นถังเป็นระบบน้ำใส่ปุ๋ยใส่น้ำทีเดียว
จ้า
ใส่ทีเดียวนี่เรา ไม่ต้องไปเติมไม่ต้องไปยุ่งอะไรเขาเลยใช่ไหมแม่
ไม่ใช่
รอจนโตแล้วเก็บขายเลยนะใช่ไหมแม่
ขายตูแล้วขายเลย
โอ้โห ทำไมสะดวกสบายมากเลยนะครับผม นี่นะครับสวยสวย การปลูกผักอย่างนี้นะครับ แม่ผมว่าน่าจะเหมาะกับคนในเมืองเหมือนกันนะครับ ไม่ต้องไปเสียเวลาพรวนดินพรวนอะไรเนาะแม่เนาะ
นั่นแหละ
ก็มีระบบนี้นะครับก็ปลูกผักได้หลายอย่างนะครับไฮโดรโปนิกอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ยครับมีราง มีระบบน้ำเข้าแล้วก็ระบบน้ำออกเนี่ยนะครับสำหรับคนในเมืองที่รักสุขภาพนะครับก็สามารถปลูกอย่างนี้ได้เนาะแม่เนาะ
ได้
ไม่ต้องไปวุ่นวายขุดดงขุดดินเลยนะครับก็ใส่ปุ๋ย A กับปุ๋ย B สองอย่างแค่นั้นเอง อันนี้แม่ก็ไม่ได้ใช้ยาฆ่าแมลงอะไรเลยนะครับเนาะ
ไม่มี
โอ้นี่เป็นผักขึ้นช่ายเดี๋ยว เราชมเสร็จแล้วเนาะนี่มาดูนะครับแม่ครับ ผักขึ้นช่ายเนี่ย กับผักคอสนี่แม่ขายยังไงครับ
ขึ้นช่ายขายโลละ100
โลละ100เดียวเองเหรอแม่
ใช่
โอ้โห ผักสวยๆอย่างนี้นะครับโลละ100นะครับ แม่ครับ แล้วถ้าเพื่อนๆสนใจอยากได้อะแม่มีเบอร์โทรติดต่อไหม
นี่
เดี๋ยวผมขึ้นให้เลยเนาะแม่เนาะ
ใช่
แม่ ช่วยบอกพิกัดหน่อยครับแม่อยู่ตรงที่ผมอยู่นี่พิกัดอะไรครับ
กัดบ้านท่าแร่นะ
บ้านท่าแร่
ใช่
ตำบลอะไรครับผม
ตำบลท่าแร่
อำเภอเมืองจังหวัดสกลนครนะครับผม
ใช่
ครับวันนี้นะครับก็ แม่ก็กำลังขมักเขม้นเนาะกับการ <laughs> ทำออเดอร์ผักนะครับ พอดีผมก็มารบกวนแม่เล็กน้อยนะครับ แต่ก็ขอบพระคุณแม่นะครับ ที่ให้ผมได้ถ่ายทำนะครับผมคลิปนี้ผมต้องขอบคุณคุณแม่มากครับผม สวัสดีครับ รับชมคลิปนี้เสร็จแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดสาระดีๆ ทุกเรื่องราวของการเกษตรที่ผมจะนำมาเสิร์ฟเพื่อนๆอย่างแน่นอนสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับ